สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การย่อยข้อมูลสนุกๆนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอะจะวิ่งยังไงดีให้เข่าเราไม่พัง วันนี้แหละครับ เราจะมาไขข้อข้องใจนี้กันแบบเน้นๆ ด้วยข้อมูลจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เลย คือหลายคนเลยนะครับที่อยากจะเริ่มวิ่ง แต่ก็แอบกลัว กลัวเจ็บเข่า กลัวเข่าพังใช่ไหมล่ะครับอ่าความกลัวนี่แหละที่เป็นกำแพงใหญ่ที่กั้นใครหลาย ๆ คนเอาไว้เลย แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะวันนี้เราได้ย่อยข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่อาจจะดูซับซ้อน ให้กลายมาเป็นเคล็ดลับง่าย ๆ แค่ ห้า ข้อ ที่จะช่วยให้ทุกคนวิ่งได้อย่างปลอดภัย หายห่วงเลยครับ โอเคครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ มาเริ่มกันเลยที่ สอง เคล็ดลับแรก ซึ่งเป็นเรื่องของเทคนิคและวินัยในสนามล้วนๆเลยครับ มันก็คือเรื่องของจังหวะที่เท้าของเราสัมผัสกับพื้นนั่นเอง ครับ จุดแรกที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยก็คือท่าลงเท้า หรือวิธีที่เท้าของเราเนี่ยสัมผัสกับพื้นในทุกๆก้าวที่เราวิ่งออกไป การวิ่งแบบลงส้นเท้าเนี่ย มันก็เปรียบเหมือนกับการที่เราตอกส้นเท้าลงไปบนพื้นเลยครับ โห แรงกระแทกทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันจะพุ่งตรงขึ้นมาที่เข่าแบบเต็มๆ ไม่มีกักเลย แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนมาลงน้ำหนักที่กลางเท้าแทน โอ้โห มันจะเหมือนกับว่าเรามีสปริงธรรมชาติคอยช่วยซับแรงกระแทกเลยแหละครับ ซึ่งเจ้าสปริงที่ว่าเนี่ยก็คือส่วนโค้งของฝ่าเท้าแล้วก็กล้ามเนื้อของเรานั่นเอง เป็นการช่วยปกป้องเข่าได้ดีมากๆเลย เอาละครับ นอกจากเรื่องของท่าวิ่งแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของระยะทางครับผม ข้อผิดพลาดที่เจอกันบ่อยมากๆเลยนะครับ คือการเพิ่มระยะทางแบบก้าวกระโดด คือแบบจาก สอง โลไป สิบ โลในอาทิตย์เดียวอะไรแบบนี้ ซึ่งมันทำให้กล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อที่ยังไม่พร้อมเนี่ยต้องมารับภาระหนักเกินไป แล้วก็นำไปสู่อาการบาดเจ็บได้ง่าย ๆ เลยครับ เห็นไหมครับว่าวิธีที่ดีกว่าเนี่ยก็คือการค่อยๆ เพิ่มระยะทีละนิดทีละนิด มันเหมือนกับการค่อยๆ สร้างความแข็งแกร่ง ให้ร่างกายได้มีเวลาปรับตัวอย่างปลอดภัยนั่นเอง ก่อนที่เราจะเริ่มก้าวแรกออกไปเนี่ยมันมีปัจจัยสำคัญอยู่ สอง อย่างนะครับ ที่มีบทบาทอย่างมากเลยต่อสุขภาพเข่าของเรา นั่นก็คือเรื่องของอุปกรณ์ แล้วก็การเตรียมความพร้อมของร่างกายนั่นเอง เรามาคุยกันถึงเรื่องอุปกรณ์ชิ้นเดียวที่ต้องบอกว่าสำคัญจริง ๆ ในการป้องกันอาการบาดเจ็บที่เข่ากันดีกว่าครับ รู้ไหมครับว่าการวิ่งด้วยรองเท้าเก่าๆ ที่พื้นมันยุบไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต่างกับขับรถที่ยางแบนเลยนะครับ คือตัวรับแรงกระแทกมันหายไปหมดแล้ว แล้วใครล่ะครับที่ต้องรับไปเต็มๆ ก็หัวเข่าเรานี่เอง เพราะฉะนั้นการลงทุนกับรองเท้าที่มันเหมาะกับรูปเท้าของเรา แล้วก็เปลี่ยนมันอย่างสม่ำเสมอเมื่อถึงเวลาเนี่ย จะช่วยให้เรามั่นใจได้เลยครับ ว่าเราจะได้รับการ support แล้วก็การดูดซับแรงกระแทกที่เหมาะสมอยู่เสมอ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เราควรจะทำแค่ ห้า นาทีก่อนออกวิ่งนี่เอง การออกตัววิ่งไปเลยทันทีเนี่ย มันคือการบังคับให้กล้ามเนื้อที่ยังเย็นอยู่ แล้วก็ข้อต่อที่ยังฝืดๆ ให้ต้องทำงานหนักทันที ซึ่งอันนี้แหละครับ เป็นสูตรสำเร็จคลาสสิกของอาการเคล็ดขัดยอกแล้วก็บาดเจ็บเลย การวอร์มอัพที่เหมาะสมเนี่ยจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปที่กล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ไปหล่อลื่นข้อต่อต่างๆ ซึ่งก็คือการเตรียมร่างกายให้พร้อมรับมือกับแรงกระแทกจากการวิ่งนั่นเองครับ เอาละครับ เคล็ดลับข้อสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่เรื่องเทคนิคทางกายภาพหรืออุปกรณ์แล้วนะครับ แต่เป็นเรื่องของการสื่อสารกันระหว่างความคิดกับร่างกายของเราเอง จริงๆ แล้วร่างกายของเราจะส่งสัญญาณตอบกลับมาอยู่ตลอดเวลานะครับ และการเรียนรู้ที่จะฟังเสียงเหล่านั้นเนี่ยคือกุญแจสำคัญเลยที่จะทำให้เราวิ่งได้อย่างมีความสุขไปนานๆ และมีสุขภาพที่ดีค่ะ ต้องจำไว้เลยนะครับว่า ความเจ็บปวดเนี่ยมันคือสัญญาณเตือน ไม่ใช่ความท้าทายให้เอาชนะ การเพิกเฉยแล้วก็พยายามวิ่งสู้กับมันไปเนี่ยอาจจะเปลี่ยนปัญหาเล็กๆ ให้กลายเป็นอาการบาดเจ็บเรื้อรังได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจว่าวันพักผ่อนเนี่ยคือวันที่ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองแล้วก็แข็งแรงขึ้น เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ การฟื้นฟูอย่างชาญฉลาดก็เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมที่ชาญฉลาดเหมือนกัน มาสรุปกันอีกทีนะครับ ห้า ข้อง่ายๆ ที่จะช่วยปกป้องเข่าของเรา หนึ่ง. ลงน้ำหนักที่กลางเท้า สอง. ค่อยๆ เพิ่มระยะทาง สาม. ใช้รองเท้าที่เหมาะสมและยังใหม่อยู่ สี่. วอร์มอัพทุกครั้ง และข้อสุดท้ายข้อ ห้า พักเมื่อรู้สึกเจ็บครับ จำไว้ให้ดีนะครับว่า ความสม่ำเสมอและสุขภาพที่ดีเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เราก้าวหน้าและมีความสุขกับการวิ่งได้ในระยะยาวจริง ๆ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ข้อมูลนะครับ แต่มันคือคำเชิญชวนให้ลองนำไปปรับใช้ ลองเริ่มทำสิ่งดีๆ แม้จะแค่เล็กน้อย ในการวิ่งครั้งต่อไปของเราดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามการย่อยข้อมูลในครั้งนี้นะครับ วิ่งอย่างชาญฉลาด และอย่าหยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ